ส่องเลขขันน้ำมนต์คำชะโนดงวดสุดท้าย ปี 2563 เจอเลขเด็ดเสี่ยงโชคงวด 30 เดือน 12 63 คำชะโนดปิดรับนักท่องเที่ยวเนื่องจากสถานการณ์โควิด ขณะที่คนชอบตัวเลขขันน้ำมนต์ทิ้งท้ายปี 63 เจอเลขเด็ด 2 ตัว 3 ตัว เสี่ยงโชคงวด 30 ธันวาคม 63 วันที่ 29 ธันวาคม 63 จากเกาะคำชะโนด วังนาคิน ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ว่าดินแดนเกาะคำชะโนด ที่เคยเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวซึ่งเดินทางมากราบไหว้ ขอพรจากพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมา วันนี้กลับไม่มีนักท่องเที่ยวเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้กรรมการบริหารเกาะคำชะโนดต้องสั่งปิดตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 63 ที่ผ่านมา ซึ่งต้องรอสถานการณ์คลี่คลายก่อนจะกลับมาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าสักการะอีกครั้ง อย่างไรก็ตามก่อนที่เกาะคำชะโนดจะปิดนักท่องเที่ยวที่ลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนด พ่อจ้ำได้ทำขันน้ำมนต์ถือว่าเป็นขันสุดท้ายของปี 63 ซึ่งน้ำตาเทียนที่อยู่ในขันน้ำมนต์ก็มองเห็นเป็นเลขต่างๆ ทั้ง 278 28 82 ซึ่งก็แล้วแต่คนจะมอง ส่วนยอดเงินปากนาควันสุดท้ายก่อนปิดคำชะโนดคือยอด 66,631 บาท ซึ่งคนที่ชอบตัวเลขก็จะสลับจับคู่กันเผื่อพ่อปู่แม่มาให้โชค ซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ขอให้รักษาสุขภาพ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะช่วยกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์